เรื่องเล่า มีอยู่ว่า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเรานะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะฮะที่ ผมจะมีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตำนานความเชื่อต่างๆนะครับนำมาฝากทุกท่านกันนะฮะแล้วก็อาจจะมีรวมถึงเรื่องของ ผีๆสางๆด้วยนะฮะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่คนไทยเนี่ยชอบเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะเรามีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ มหาเทพต่างๆนะครับทั้งจากทางฝั่งไทยเองรวมไปถึงทางฝั่งของ อินเดียด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของ เทพอินเดียหรือว่าเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับก็มีการนำเสนอไป2พระองค์แล้วก็คือนะฮะพระพิฆเนศและพระศิวะนะครับแน่นอนครับว่าวันนี้ยัง เหลืออีกหนึ่งพระองค์ที่สำคัญมากนะครับในเรื่องราวของศาสนาพราหมณ์และฮินดูนะครับท่านเป็น เทวีแห่งบารมีอำนาจวาสนาและเกียรติยศอันสูงสุดนะครับหรือว่า บางท่านก็บูชาพระแม่ด้วยความที่เชื่อว่าพระแม่จะประทานพรความรักให้ครับแน่นอนครับว่าผมกำลังพูดถึงพระแม่อุมาเทวีหรือพระแม่ปารวตีนะครับพระนามแห่งพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล คุณผู้ฟังครับพระแม่อุมาเทวีเจ้าแม่อุมาหรือเจ้าแม่ปารวตีนั้น คือพระนามแห่งพระแม่ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล เทวีแห่งอำนาจวาสนาครับและบารมีอันสูงสุด พระองค์ทรงประทานยศถาบรรดาศักดิ์และความเป็นใหญ่แก่ผู้หมั่นบูชาต่อพระองค์อย่างสม่ำเสมอนะครับ อำนาจแห่งพระอุมานั้นยิ่งใหญ่หาสิ่งใดเทียบได้พระองค์ทรงประทานชัยชนะเหนือศัตรูประทานกำลังวังชาแห่งอิสตรี ทำลายสิ่งชั่วช้าตลอดจนประทานบริวารและอำนาจในการปกครองครับ นอกจากนั้นพระองค์ยังทรงประทานพรด้านความสมบูรณ์ความอิ่มเอมผาสุกในการครองเรือนด้วยตลอดจนการคุ้มครองผู้ศรัทธาให้ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงครับ พระแม่อุมาครับทรงเป็นมารดาแห่งพระพิฆเนศเป็นชายาแห่งพระศิวะมหาเทพผู้ทำลายล้างโลก1 ใน 3แห่งพระตรีมูรติ พระแม่อุมาจึงเป็น1 ใน 3แห่งพระตรีศักตินะฮะ ตรีศักตินั้นหมายถึงพระแม่ทั้ง3นะครับได้แก่พระแม่อุมาพระแม่ลักษมีและพระแม่สรัสวตี พระองค์มีวิมานสถิตณเขาไกลลาดเช่นเดียวกับพระศิวะเทพนะครับ มีสัญลักษณ์ประจำพระองค์คือโยนี หรือฐานรองศิวลึง มีทิพรูปเป็นหญิงที่งดงามเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและเป็นมารดาแห่งสรรพชีวิตทั้งปวงนะครับ พาหนะแห่งพระอุมาเทวีนั้นคือเสืออันหมายถึงพลังอำนาจความยิ่งใหญ่และความสง่างาม และศาสตราวุธของพระองค์นั้นคือตรีศูลนะครับสัญลักษณ์แห่งการปราบปรามสิ่งชั่วร้ายและดาบครับ คือสัญลักษณ์แห่งความเฉียบขาด ท่านเป็นผู้ตัดสินและอยู่เหนือผู้อื่นอยู่เสมอนะครับ ส่วนในเรื่องของปางของท่านนั้นโอ้โหมีเยอะแยะมากมายจริงๆแต่ว่าเอาเป็นปางที่ คนไทยของเรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือจะมีอยู่2ปางด้วยกันนะฮะก็คือมีปางพระแม่ทุรคาและปางพระแม่กาลีนะครับ ส่วนอีกปางหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนไทยรู้จักนะฮะก็คือปางพระแม่อุมาตากี ซึ่งเป็นปางที่พิเศษมากคือการ รวมกันของ3พระแม่นะฮะ ในร่างเดียวเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆนะฮะกับพระตรีมูรติในฝั่งของ พระศิวะพระพรหมและพระนารายณ์นั่นเองนะครับแต่นี้เป็นการรวมกันของ3พระแม่ สูงสุดนะฮะคือพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีและพระแม่สรัสวดีนะครับนั่นคือปางพระแม่อุมาตากีนั่นเอง ก็จะมีอีกหนึ่งนิกายนะครับที่มีการนับถือ เฉพาะเทพสตรีทั้ง3พระองค์ว่ายิ่งใหญ่เหนือกว่าพระพรหมพระวิษณุและพระศิวะนะครับ ส่วนตำนานของท่านนะครับตามโบราณนั้นว่ากันว่าพระแม่อุมานั้นแต่เดิมเกิดขึ้นจากการที่พระศิวะใช้พระหัตถ์ข้างขวาลูบเบาๆที่กลางพระอุระ พระแม่อุมาจึงจุติขึ้นกลางทรวงอกของพระองค์นะครับ บางก็กล่าวว่าพระแม่อุมาเทวีครับเป็นธิดาของท้าวหิมวัตและพระนางเมนกา เทพผู้เป็นใหญ่แห่งภูเขาหิมาลัย แต่ในบางคัมภีร์ได้กล่าวไว้ครับว่าพระแม่อุมานั้นเป็นธิดาของพระทักษะประชาบดี และเป็นพี่น้องกับพระแม่คงคา ซึ่งพระแม่อุมาในภาคนั้นมีพระนามว่าพระสตีนะฮะเป็นชายาของพระมุนีภพคือพระศิวะอีกภาคหนึ่งนะครับ กล่าวกันว่าผู้ที่บูชาพระแม่อุมาเทวีนะครับอยู่สม่ำเสมอแล้วพระองค์นั้นจะทรงประทานยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนาบารมีนะครับนอกจากนั้นนะฮะก็ยัง ทำให้ผู้ที่ศรัทธาในพระองค์ท่านนั้นมีความผาสุกอิ่มเอมสมบูรณ์ครองเรือนอย่างเปี่ยมสุขตลอดจนคุ้มครองให้ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงด้วยนะครับ ซึ่งการบูชาพระแม่อุมานะครับ ก็โต๊ะหรือว่าแท่นบูชาสำหรับพระแม่อุมาเทวีนั้นควรจะปูด้วยผ้าสีขาว สีทอง สีแดง หรือสีเงินนะครับ ดอกไม้ที่พระองค์ทรงโปรดนั้นคือดอกไม้ที่มีสีเหลืองและสีแดง โดยเฉพาะดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ ดอกกุหลาบครับ ควรจะมีธูปหอมหรือกำยานไว้จุดเพื่อถวายกลิ่นหอมด้วย และสามารถใช้เตาน้ำมันหอม เติมน้ำมันหอมระเหยและจุดเพื่อถวายกลิ่นหอมได้เช่นกันนะครับ เทศกาลสำคัญแห่งการบูชาพระแม่อุมาเทวีคือเทศกาล นวราตรีนะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้นที่ 1-9 ข้ามเดือน 11 ก็จะมีการประกอบพิธีกรรมบูชาพระแม่อุมาเทวีใน อวตารต่างๆ โดยเฉพาะในประเทศอินเดียนั้นจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีการถวายเครื่องสังเวยอย่างอลังการนะครับ สรงน้ำองค์เทวรูป สวดมนต์บูชาตลอดวันตลอดคืน แล้วก็มีการแห่องค์เทวรูปพระแม่อุมาไปรอบโบสถ์รอบเมืองด้วย ผู้บูชาจะต้องทานอาหารมังสวิรัตินะครับ ผู้เคร่งครัดการบำเพ็ญนั้นจะถือศีลอดตลอดระยะเวลา 9 วัน ส่วนอาหารที่ถวายนะครับควรเป็นขนมที่มีรสชาติมันปราศจากเนื้อสัตว์นะครับ และไม่มีกลิ่นหอมจนแรงจนเกินไป สามารถนำขนมมัทโทกะนะครับหรือว่าขนมลาดู มาถวายได้เช่นกันนะครับ ตลอดจนผลไม้และก็ธัญพืชทุกชนิดครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระแม่อุมาเทวีนะครับ เทวีแห่งบารมีอำนาจวาสนา เกียรติยศอันสูงสุดนะครับ ท่านเป็น ชายาแห่งพระศิวะนะครับ มหาเทพ และเป็นพระมารดาขององค์พระพิฆเนศด้วยครับ และนี่เป็นทั้งหมดของ EP นี้สำหรับเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเรานะครับ จะออกอากาศนะครับทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 2 ตอนด้วยกัน ยังไงฝากติดตามด้วยผ่าน RMUTP Live ที่ YouTube Channel ของเรานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ เรื่องเล่า มีอยู่ว่า